สบายดีทุกคนสบายดีทุกคน อันนี้ผมก็ ก่อนจะผมไปทำงานนะกินแตงโม ขนมแตงโม ก่อน ก่อนผมไปทำงานนะ อืมอืม อืม อืมอืมอืม ผมกะจะกินแตงโม แต่แตงโมไม่อร่อยนะ ทุกคน อืม ผมกะจะกินแตงโม แต่แตงโมไม่อร่อยนะ อืม ผมผมว่าผมผ่านแล้วผมจะกินแตงโม ผมว่าผมจะกินแตงโม แต่แตงโมไม่อร่อย ผมก็เลยไม่กินนะทุกคนมันไม่อร่อยไงทุกคนดู เปรี้ยวๆส้มๆหวานๆนะทุกคนแต่มันไม่หวานมาก เปรี้ยว เปรี้ยวส่วนมาก มันไม่หวานนะทุกคนนะ ผมจะไปทำงานแล้วนะทุกคนนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวกีบอลงสีดาด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวกีบอลงสีดาด้วยจ้า ผมจะไปทำงานแล้วยังไงก็ ฝากช่องน้อยๆของบ่าวกีสีดาด้วยนะ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจให้ผมด้วย สัญญาว่าจะลงคลิปทุกวันนะ แล้วก็ขอบคุณครับทุกคน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะ ผมก็แค่มาดูว่าผมไม่ได้กินแตงโมนะ เพราะแตงโมมันส้มเปรียว ซื้อมามันก็ ราคามันก็ สูงซื้อมาแล้ว แม่ค้าหลอกให้ซื้อนะ ซื้อมาแล้วมันก็ไม่อร่อย ทิ้งทิ้งปานี่แหละทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย